ค่ะ
ช่วงนี้เราจะไปดูสถิติผู้ติดเชื้อรายใหม่ของโควิด -19 ในพื้นที่ 8 จังหวัดภาคเหนือตอนบนของเรานะครับว่าตัวเลขในวันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไปดูตัวเลขกันนะครับ สำหรับจังหวัดเชียงใหม่นะครับในวันนี้มีเพิ่ม 64 รายนะครับยอดสะสมอยู่ที่ 5,238 ราย จังหวัดน่านเพิ่ม 41 รายครับยอดสะสมอยู่ที่ 732 ราย จังหวัดพะเยาวันนี้ก็เพิ่ม 37 รายนะครับยอดสะสมอยู่ที่ 612 ราย ส่วนพื้นที่จังหวัดลำปางเพิ่มมา 35 รายนะครับยอดสะสมอยู่ที่ 757 ราย ซึ่งถือว่าตัวเลขนั้นทุกจังหวัดนี้
สูงเลยนะคะใช่ค่ะ
เยอะเลยนะครับสูงเลยนะสำหรับวันนี้ครับ
ไปดูกันที่จังหวัดแพร่นะคะวันนี้เพิ่มมา30รายค่ะยอดอยู่ที่484รายนะคะส่วนจังหวัดเชียงรายวันนี้เพิ่มมา23รายค่ะยอดอยู่ที่ 1,563 รายจังหวัดลำพูนเพิ่มมา17รายค่ะยอดสะสมอยู่ที่512รายและจังหวัดแม่ฮ่องสอนเพิ่มมา3รายนะคะยอดอยู่ที่123รายค่ะทั้งหมดนี้เป็นข้อมูลเมื่อเวลา 15 นาฬิกาของวันนี้อีกหนึ่งส่วนที่ต้องบอกว่าทำให้ตัวเลขแต่ละจังหวัดเพิ่มขึ้นก็คือการรับผู้ป่วยจากพื้นที่สีแดงเข้มกลับบ้านก็เลยทำให้ยอดแต่ละจังหวัดอาจจะพุ่งสูงนิดนึงนะคะ
ครับ ครับ ใช่ครับพูดถึงการรับ